สิเติมพลังให้เด้อยามเธอเบิดแฮงให้เธอแข็งแรงทุกเช้าวันใหม่
น้องภูมิเฮ็ดหยังอยู่ลูก
เบิ่งโทรทัศน์อยู่ครับแม่
มัวแต่เบิ่งโทรทัศน์การบ้านเฮ็ดหรือยัง
เฮ็ดเสร็จหมดแล้วครับแม่
วันหยุดแบบนี้คิดฮอดหมู่อยู่โรงเรียนบ่ลูก
คิดฮอดอยู่ครับ แต่ว่าเป็นหยังหมู่ที่โรงเรียนชอบเอิ้นน้องภูมิว่าหมีแพนด้าน่ารัก
อ๋อ สงสัยน้องภูมิน่ะอ้วนแล้วก็น่ารักคือหมีแพนด้า แต่ว่าเบิ่งเบิ่งไปแม่ก็ว่าน้องภูมิก็น่ารักคือหมีแพนด้าคือเขาว่าอีหลีเดะลูก
พลังให้เด้อยามเธอเบิดแฮงให้เธอแข็งแรงทุกเช้า
แม่ครับแม่ครับ เป็นหยังครูเต้ยคือหล่อแท้ น้องภูมิอยากหุ่นดีคือครูเต้ยสิเฮ็ดจั่งใด
ถ้าน้องภูมิอยากหุ่นดีคือครูเต้ยต้องออกกำลังกายหลายๆสิได้หุ่นดีๆหล่อๆเข้าใจบ่ลูก
เข้าใจครับ แต่ว่าน้องภูมิสิออกกำลังกายจั่งใดดีครับแม่
เอ้าก็แล่นนั่นเด้เครื่องออกกำลังกายเราก็มี
แต่ว่าน้องภูมิอยากไปออกกำลังกายข้างนอกมากกว่าครับแม่
เอ้าแล้วลูกสิไปเล่นอิหยังล่ะ
น้องภูมิอยากเตะบอลครับแม่ แต่ว่าน้องภูมิบ่มีหมู่เตะบอลครับแม่
เอ้าก็ลุงอู๊ดนั่นเด้
โอเคครับ ถ้างั้นน้องภูมิขอไปเอิ้นน้องอูฐก่อนเด้อครับแม่
โอเคครับ
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะเยอะนมมีประโยชน์ ปลอดภัยและไม่มีโทษนมมีประโยชน์
น้องอูฐน้องอูฐน้องอูฐว่างบ่ไปเตะบอลเป็นหมู่น้องภูมิแหน่ครับ
ว่างแล้วครับ ลุงเฮ็ดเพลงแล้วพอดี เดี๋ยวลุงไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวน้องภูมิไปรอก่อนนะครับเด้อ
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรง กินนมจะมี
เอาน้องภูมิพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ายนี้เราต้องเติมพลังก่อนสิได้มีแฮง
อืม อร่อยแซ่บอีหลีครับแม่
แซ่บแล้วเราก็ยังได้แฮมเต็มๆจากมอลต์นมโกโก้ที่ให้โปรตีนถึง สี่พัน มิลลิกรัม
แล้วก็มีแคลเซียมเสริมนำแม่นบ่ครับแม่
แม่นแล้วครับ พร้อมไปต่อแล้วบ่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยเฮา
ไปเลย
Yes!
เมื่อยกันหรือยังลุงหลาน
ยังมือเมื่อยเลยครับแม่น้องภูมิอยากไปเล่นสกูตเตอร์ครับ
ได้ได้เดี๋ยวทางงานเฮาไปเอาสกูตเตอร์ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วเฮาก็ไปเล่นอยู่สวนกัน
ครับ
ไปไปกันเลย มาแม่ช่วยถือ
น้องขอไปเล่นสกูตเตอร์กับน้องก่อนเด้อครับ
เดี๋ยวก่อนสิไปดื่มไมโลเติมพลังก่อนสิได้มีแฮง ถือดีๆมันสิหล่น
อืมแสบหลายเด้อน้องคุ้มขอไปลุยต่อกันเด้อครับ
ครับผมนู่นน้องไปแล้ว
วุ้น มาไปเล่นตรงนู้นกันได้สีส้มวุ้นพร้อมยัง พร้อมแล้วครับ ไปกันเลย ไปเลย
ในช่วงวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปีนี้ เราต้องให้ความสำคัญในเรื่องโภชนาการที่ดี สิได้ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีของลูก แม่ถึงต้องเลือก ไมโล ยู เอช ที มาเป็นโตช่วยเติมพลังพร้อมตลอดช่วงบ่ายนี้ เพราะว่ากิจกรรมที่ลูกได้เลือกเฮ็ดมีความสำคัญกับลูก และก็ได้เพิ่มโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้และเติบโตรอบด้าน ผ่านการเฮ็ดกิจกรรมร่วมกับคนอื่นอื่น เด็กๆเมื่อยหรือยัง
ยังบอกเมื่อยเลยครับแม่น้องภูมิอยากเรียนต่อ
นี่มันก็ค่ำแล้วเฮากลับบ้านเตรียมตัวอ่านหนังสือดีกว่าเนาะ
ครับ
ไป ก่อนกลับบ้านมื้อนี้แม่ก็มีกิจกรรมดีๆจากทางไมโลมาบอกกันนำเด้อค่ะ กับกิจกรรมไมโลโชว์พลัง เพียงแค่คุณหนูๆดื่มไมโล ยู เอช ที เติมพลังพร้อมในช่วงบ่าย จากนั้นก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหรือวิดีโอ แล้วเข้าไปที่ Facebook MILO Thailand จากนั้นแชร์ภาพหรือวิดีโอ เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลพิเศษมากมายจากไมโล บ่ายนี้ดื่มไมโลเติมพลังยามใดก็พร้อม
ดื่มไมโล ยู เอส ที แซ่บมากครับแม่
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ